เจอกันอีกคลิปหนึ่งที่หน้างานของทีมงาน เสียรงเจนุชครับ หน้างานเจ็ดไร่ครับ มาแล้วครับเสียแม็ก รอบเดียวจบไป คันนี้แรงคันนี้แรง อย่าไปยอม เออ ดูท่าโบกดูท่าโบกเออ อย่าไปยอม เออเอา ไป เออเออ เอียงนิดเดียวครับไม่น่าจะมีปัญหา <laughs> ติดฝาท้ายครับ ดีดเอาครับ อันนี้ประสบการณ์สูงครับ นี่ช่วยเหลือตัวเองครับ วางอีกเอาวางอีกเออ น่าจะต้องพึ่งรถไถแล้วแหละ เอาลุดลุดลุด วางไหม วางก่อน จอจอ แอบท่อยังอยู่ทรงดีไหม ไม่น่าได้ครับ โอ้ โอ้ยสุดจัดสุดจัดเออ มามาทางนี้ลูกพี่ คันนี้ก็อย่าไปยอม รู้สึกจะเป็นเฟืองเก้าสามเก้านะครับคันนี้ ทางนี้นะทางนี้ เออจะมาไหมเอา น่าจะมาเว้ย ไปขโมยหม้อก๋วยเตี๋ยวร้านไหนมานั่นนี่ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ เลิกงานห้าโมงเย็น ยาว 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 โอ้สุดยอด <laughs> คนถ่ายคลิปอยากให้แต่เขาจม มิดเลยอ่ะ โอ้ยกดำเร็วอ่ะ ต้องวางก่อนนะลักษณะนี้ เรียบร้อยครับ จอซันจอ อือดูหม้อเลย ยังทน ยังไม่บุบไม่เบี้ยวเลย ยกดีด โอ้ ถอยนิดนึงเซหลุมถอยนิดนึงมาเดี๋ยวโบกให้ถอยอีกนิดนึง ถอยมา ให้มันลงหลุมเลย อีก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 พอ อ่า ยะขึ้นได้เสยเลย นั่นแหละลงหลุมพอดีเลยนาน เออบะสะอาดมาก อ๋อมาดูคันนี้ครับจะเทตรงไหน จะยอมเทครึ่งหนึ่งไหม <laughs> ลองนี้นะ กล้ามาเปล่า เนี่ย เออ เสียสุดท้ายไม่ได้หรอกจมอ่ะ เออลองนั้นแหละลองนั้นแหละ นู้นทางนู้น เออเอออู้อู้อู้ อู้ อ๋อ เกือบหลับแต่กลับมาได้ รถมาได้ อู้ยกล้อเลยอู้เอาเรื่องเว้ย อู้ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกพี่ เฟืองเท่าไหร่นี่ เฟืองเท่าไหร่ ฮะ สิบเอ็ดสามเจ็ดผู้แรงเหรอ เกียร์ช้าบ่ โอ้ สิบเอ็ดสามเจ็ดไม่ยกล้อเลยเหรอ โอ้ น่าจะเท่ากันกับรถเสียแม็กเลยเนี่ยสิบเอ็ดสามเจ็ด มา ตรงไหนคันนี้ อู้เรียงคิวกันมาเลย แตรแตรแตร กล้ามาไหมเอา โชว์ได้โชว์ได้ โอ้ เออ น่าจะมิดอ่ะน่าจะมิด น่าจะมีมิด เออ เรียบร้อยครับ มิดนิดเดียว เอาอีกแล้วอยากก้าว <laughs> เอาอีกแล้วเข้าประเทศดิ อ่ะ ดูกันนี้ก่อน รถห้าง โด สองร้อยสิบ อ๋อ โอ้ อะ ที่เดิมเลย ที่เก่าเวลาเดิม เฮ้ย ไม่ใช่เวลาเดิมที่เก่า โอ้ลงทุนเปิดฝาข้างเลยครับ เป็นไง เอ็น พี อาร์ โอ้ มิดไหม อ๋อ เดินหอบดีมากเลยคันนี้ เกือบแล้วเกือบแล้ว วางอีก น่าจะดิ้นได้นะนี่ โอ้เกือบแล้วอ่ะ วางแล้วดิ้นได้เลยเนี่ย เออรถไถมาแล้ว เอายก โอ้ยฝาท้ายไม่ค่อยอ้าเท่าไหร่ เออนี่ต้องอย่างนี้อีก เออนี่ประมาณนี้ได้เลยนี่ เหยียบเบรกไว้ เออ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ bye bye ครับเจ้าร็อกกี้ครับ อ่ะ พวกหมวกยาวดีว่ะ นี่ครับ ไม่จมโชว์หน่อยเลย
ผมได้หรอกเกียร
<laughs>
เดี๋ยวได้เปิดข้าง
เดี๋ยว
ไม่อยากเปิดข้าง
อืม ใส่บางฝุ่นมาใหม่เหรอ ฮะ อ๋อ ตรงไหนดีร็อกกี้อ่ะ ระวังระวังเอออุ้ย เฉียดฉิวเฉียดฉิว อ๋อ คันนี้น่าจะคันสุดท้ายแล้วครับ อ่ะประมาณนี้ครับ อ๋อ จังได ถอยข้างกลางได้ แปดสี่ อู้ยุบเลยว่ะ จมแจกครึ่งใบจมอ่ะ จมแจกครึ่งใบพอ <laughs> รถประมาณยี่สิบคัน เอาเรื่อง จอดกันแล้วครับ เช็คเที่ยว แท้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  เอาบายบายครับคลิปนี้